ดีครับมีหลายๆท่านนะครับก็ถามว่าผมใช้อะไรราดรดแบบปลอดสารเคมีให้กับส้มโชกุนต้น นะครับผมจะมีส้มโชกุนอยู่2ต้นนะครับมีส้มโออีก2ต้นนะผมปลูกไว้ทานนะครับชอบ พอดีต้นนี้เขาติดดอกติดผลดีนะครับ ต้นยังไม่ใหญ่แต่ก็ปลูกมาปีกว่าแล้วนะครับเป็นกิ่งที่เสียบยอดมานะครับ ที่ผมใช้ประจำคือตัวนี้นะครับเห็นน้ำไหมครับจากขาวๆอันนี้คือขาวๆคือมาจากฮอร์โมนนมสดนะครับ ผมใช้ฮอร์โมนนมสดนะครับประมาณ50มิลลิลิตร บัวเนี้ยบรรจุน้ำได้10ลิตรนะครับ แล้วผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย500มิลลิลิตรนะครับก็คือครึ่งลิตรนั่นแหละนะครับ ก็ง่ายๆนะครับแล้ว ขาดเกินไม่เป็นไรนะครับจุลินทรีย์มากเกินก็ไม่เป็นไรฮอร์โมนมากก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีข้อจำกัดนะครับเนี่ยแล้วก็เราก็ใส่น้ำ10ลิตรอย่างเงี้ยคนให้เข้ากันนะครับอันนี้ผมคนมาแล้ว นะครับพอดีทำมือเดียวนะครับนี่ครับวิธีการราดรดผมก็จะราดรดอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับราดรดไปเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่ยอด นะครับ ใบลงไปเลยแล้วก็ถึงพื้น จุลินทรีย์เนี่ยเขาจะไปทำให้กับพื้นดินแหละ นะครับโปร่ง โล่งนะครับแล้วเขาก็เป็นปุ๋ยได้ดีเนี่ยผมจะทำอย่างนี้นะครับเป็นประจำนะครับผมมีเวลาว่างผมจะทำอย่างนี้อันนี้คือ1ต้นนะครับแล้วก็อันนี้คือ1ต้น <coughs> เนี่ยผมจะรดทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือส้มโชกุนเหมือนกันนะครับ ต้นนี้เนี่ย ก็ มาพร้อมกันนะครับ ต้นนี้จะดูใหญ่กว่าแต่ยังไม่ติด เขาเรียกไม่ติดดอกยังไม่ติดผล มันก็เป็นบางเขาเรียกว่า บาง ยอดนะครับที่เขาเอามาเสียบยอดนะ บางทีบางยอดเนี่ย ต้นที่เขาเอามาเสียบเนี่ยได้อายุแล้วนะครับพร้อมที่จะติด ดอกติดผลแล้วเขาเสียบยอดมาพอต้นรากเดินดีนะครับ เป็นดีติดดีเนี่ยเขาก็ติดดอกนะครับ ติดผล แต่อันนี้คือการเสียบยอดเขาอาจจะไปใช้อีกต้นหนึ่ง ที่ต้นนั้นยังไม่พร้อมที่จะ ให้ผลนะครับก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับแต่อายุเนี่ยปีกว่าแล้วนะครับ ของผมมันมีปัญหาค่อนข้างเรื่องดินนะครับ ดินมันเป็นแข็งดินหินดินดาน เลยต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างนี้ต้องคุมไว้นะครับ วิธีการคุมฟางคุมหญ้าเนี่ย จะช่วยให้หน้าดินเนี่ยนิ่มเวลาเรารดน้ำก็จะ เก็บความชื้นไว้ได้นานหน้าดินก็จะนิ่มกระจายไปทั่วรากเขาก็จะไปได้ดีนะครับแต่ถ้าเราไม่คุมเนี่ยนะเวลาแดดร้อนจะจัดดินแห้งเลยนะ แห้งขุดไม่ลง แล้วคิดดูว่ารากเขาจะไปได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเองต้นไม้ถึงไม่งาม หลักการง่ายๆครับการปลูกต้นไม้ดูดินดูเรื่องดินนะครับ ดูระบบรากเขาว่าเขาไปได้ไหมนะครับแล้วก็ช่วยดูแลเขา ช่วยประคับประคองเขาเนี่ยจากตอนแรกก็ไม่ค่อยงามนะครับอันนี้คือผมตัดไปนะ ผมตัดไปแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมานะ ก็น่าจะอีกไม่นานนะครับเนี่ยน่าจะปี สักปีหน้า ก็คงจะติด ผลนะครับ คือผมยังไม่ได้อยากให้ติดผลไวหรอกเพราะเขาติดผลไวเพราะต้นเขาก็จะโตช้าแต่อันเนี้ย ต้นเมื่อกี้เนี่ยครับ ลองให้ดูเฉยๆนะเนี่ยลองให้ดู ลองเอาไว้นะครับลองดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับผลเขาก็ใหญ่แล้ว ครับเดี๋ยวลองดู นะครับ เห็นไหมครับ ครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมนะปลูกเน้นปลูกเอาไว้ทานนะครับ ไม่ได้เป็นเชิง ไม่ได้จะปลูกไว้จำหน่าย อย่างเดียวนะครับก็ปลูกไว้ ทานนะครับเหลือจริงๆก็ค่อยจำหน่ายนะครับเป็น เกษตรผสมผสานนะครับปลูก เพื่อดำรงชีพไปนะครับก็ มีอะไรก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับมอบของขวัญสมัครสมาชิกนะครับได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ